วันนี้ญาติโยมมาทำบุญเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันเกิดโยมโยมขวัญ ทางคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนา ในคุณงามความดี โดยเฉพาะข้าวปลาอาหารขนม ขนมนมเนยแล้วก็มีขนมจีน มีข้าวผัดมีอาหารต่างๆเยอะแยะมากมาย ก็ขออนุโมทนานะ แล้วก็อยากจะ ฝากข้อคิดให้กับพวกเราทุกๆท่าน ในวันนี้ เป็นการตอบแทนก็คือธรรมะ ข้อที่ว่าด้วยเรื่องความเมตตา ในบทพุทธศาสนสุภาษิตมีบทที่ว่า โลโกปถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรม เมตตาเป็นธรรมเครื่องค้ำจุนโลก เราจะเห็นได้ว่าคนที่มีความเมตตาสัก หนึ่งคน ก็สามารถยังหมู่คณะให้ร่มเย็นเป็นสุข ได้ โดยเฉพาะดูตัวอย่างสูงสุดก็คือ พระพุทธเจ้าของเราพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีความเมตตาให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่ปรารถนา ให้พ้นจากความทุกข์ ในหมู่คณะของเราเนี่ยคำว่าหมู่คณะเนี่ยจะหมายถึง ครอบครัวก็ดีจะหมายถึง หมู่เพื่อนพ้องก็ดี จะหมายถึง ผู้ร่วมงานก็ดี ถ้าเราได้อยู่ใกล้ชิดบุคคลที่มีความเมตตาสักอย่างน้อยสักหนึ่งคนก็จะทำให้หมู่คณะมีความร่มเย็นเป็นสุข สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อขาดตกบกพร่องของ เพื่อนร่วมงานหรือว่าสมาชิกในหมู่คณะ ก็ดูเหมือนว่า แทนที่จะเป็นประเด็นเป็นปัญหา ก็สามารถกลับแต่มีการแก้ปัญหาไปได้ด้วยดีเพราะว่า เจ้าหมู่เจ้าคณะนะเป็นผู้ที่นะ มีความเมตตา อันนี้หมายความว่าเมตตานั้นต้องเป็นเมตตาที่ ประกอบด้วยปัญญาด้วย เมตตาประกอบด้วยปัญญาคืออะไร เช่น สมมุติว่าถ้าเรา สงสาร สงสาร สงสารขอทานอย่างนี้นะ แล้วเราก็ให้สตุ้งสตังเข้าไปแต่ว่าเราไม่ได้พิจารณาว่าเราจะไปเป็นการส่งเสริมการค้ามนุษย์หรือเปล่า อย่างนี้เรียกว่าเมตตาไปโดยอารมณ์นะไม่ได้เมตตาไปโดยปัญญา หรือว่าบางทีเราไปตามวัดเขามีปล่อยนก เราปล่อยแต่เขาจับมาใหม่ มันก็ไปส่งเสริมวงจร อันนั้นให้เกิดขึ้นวงจรการลักลอบเอ่อค้าสัตว์ให้มันเกิดขึ้นนกก็ ถูกจับอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักจบจากสิ้น อันนี้เรียกว่าเมตตาไปโดยอารมณ์ ไม่ได้เมตตาไปโดยปัญญา เมตตาโดยปัญญานี่ก็พิจารณาให้ถ่องแท้ว่าเมื่อเมตตาไปแล้วเนี่ย มันเกิดผลเสียอะไรบ้างนะอุปมาเหมือนกับว่า เรารักพวกพ้องหมู่คณะ นะของเราทุกๆคน แต่ถ้าเราเมตตาไปโดยอารมณ์อย่างเดียวมันก็อาจจะเกิดผลเสียได้อุปมาเหมือนเราปลูกต้นไม้ เรารักอยากให้ต้นไม้ออกดอกออกผลไวๆ แต่เรารดน้ำมากเกินไป หรือเราใส่ปุ๋ย มากเกินไปต้นไม้ก็ตาย ในทางกลับกัน บุคคลผู้ฉลาด ก็จะต้องรู้ว่าเวลาใดควรรดน้ำเวลาใด ไม่ควรรดน้ำ นอกจากนั้นก็เวลาใดควรใส่ปุ๋ย ใส่ปริมาณเท่าใด แล้วก็อยากให้ต้นไม้โตก็ ให้งดงามก็ เวลาใดควรตัดแต่งกิ่งเวลาใดไม่ควรตัดแต่งกิ่ง กิ่งใดเป็นกิ่งที่เสีย สิ่งที่มีเชื้อโรคกิ่งที่ชำรุด ก็ ตัดแต่งให้สวยงาม ถ้าเราบอกว่าเราสงสารต้นไม้เราก็ไม่กล้าตัดแต่ง มันก็จะเพาะเชื้ออยู่อย่างนั้นนี่เรียกว่า นี่เรียกว่า เมตตา โดยปัญญา ดังนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมกันถ้าเรามีจิตเมตตาแล้วก็หมู่คณะก็เป็นอันว่ามีความมีความสงบร่มเย็น อาตมาภาพอุปมาว่า เหมือนกับ ในหมู่คณะเราถ้าเกิดว่ามีผู้เมตตาสักหนึ่งคนก็เหมือนกับมีพระจันทร์หนึ่งดวง พระจันทร์เต็มดวงก็ส่องแสงสว่างไป ทั่ว ส่องแสงสว่างไปทั่วท้องฟ้า ดวงดาวต่างๆก็เป็นบริวารของพระจันทร์ แต่ว่า พระอาทิตย์ล่ะ พระอาทิตย์ก็เหมือนกับมีปัญญา สว่างจริงๆ แล้วจะว่าไปที่บอกเมตตาโดยปัญญาก็ เหมือนกับแสงของพระจันทร์หรือแม้แต่แสงของดวงดาวมันก็เป็นแสงที่ สะท้อนมาจาก ดวงอาทิตย์นะฉันใดก็ฉันนั้น คนที่จะประสานให้หมู่คณะ มีความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ มีเงินมากที่สุดในหมู่คณะนั้นมีตำแหน่งสูงที่สุดในหมู่คณะนั้นหรือมีอายุ มากที่สุดในหมู่คณะนั้น เป็นแต่เพียงผู้ที่มีความเสียสละให้กับหมู่คณะที่จะทำยังไงให้หมู่คณะของเราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้มีความสามัคคีร่มเย็นเป็นสุขผ่านพ้นอุปสรรค ไปได้ อาตมาขออนุญาตเอ่อขออนุญาต เอ่อ ยกตัวอย่างแม้ตัวอาตมาภาพเองนะ สมัยเด็กๆนะ ก็ที่บ้านก็มีหลาย หลายครอบครัวนะบ้านโยมพ่อโยมแม่ บ้านโยมป้าบ้านโยมยายบ้านอีอีคนนั้นอีคนนี้ลุงคนนั้นลุงคนนี้ เราก็ เป็น เด็ก ธรรมดาคนหนึ่งนะ ไม่ได้มีอายุมากที่สุดใน หมู่วงศาคณาญาติ ไม่ได้มีสตางค์เยอะที่สุดในหมู่วงศาคณาญาติไม่ได้มีความรู้ความสามารถเยอะที่สุดแต่ว่าอะไรแต่ว่าโชคดีในทางในทางชีวิตที่เกิดขึ้นมาที่ ได้พบพระพุทธศาสนา ถ้าเรานำพาหมู่คณะนะทำคุณงามความดีในทางพุทธศาสนานะ ก็เป็นอันว่าหมู่คณะของเราก็กลมเกลียวกัน อาตมาภาพในสมัยสมัยเด็กๆหรือสมัย มี วุฒิภาวะขึ้นมาเป็นวัยรุ่นขึ้นมาก็ได้ชักชักจูงให้กับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติทำคุณงามความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่หลวงตามหาบัว ทำโครงการช่วยชาติ หรือไม่ได้เฉพาะหลวงตามหาบัวทำโครงการช่วยชาติอย่างเดียว การทำคุณงามความดีกับวัดวาศาสนาสังคมอื่นๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ชักจูงหมู่คณะเราได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเราจะใช้ เมตตาให้ เมตตาด้วยปัญญาเนี่ยเราจะชักจูง หมู่คณะเราให้สูงขึ้น ชักจูงหมู่คณะเราให้สูงขึ้น ก็อยู่ในแนวทางทางพระพุทธศาสนานี่แหละ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราเนี่ยมีศรัทธาอยู่เป็นทุนเดิมแล้ว ก็ ถ้าเราปรารถนาที่จะให้ครอบครัวเราร่มเย็นเป็นสุขมีความแน่นหนามีความเป็นปึกแผ่น มากยิ่งขึ้นก็ชักจูงกันทำความดี อย่าไปชักจูงกันทำสิ่งที่เป็นอกุศลความชั่ว แม้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งอกุศลความชั่วถ้ายังทำอยู่ ยัง ยังละยังเลิกไม่ได้ ก็ให้เห็นโทษของมัน ไม่ได้หมายความว่าคนในโลกนี้เนี่ย เป็นคนดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด นะอย่าไปมองอย่าไปจับผิดกันว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้ ให้มองส่วนที่ดีๆของกันให้มีความเมตตาจิตกัน อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนมีเมตตากันสักคนเดียวก็ครอบครัวเราหมู่คณะเราก็ร่มเย็นเป็นสุขแล้วถ้าเกิดเราเมตตากันทุกๆคนก็ยิ่งดีไปใหญ่ แต่จะชักจูงยังไงชักจูงไปทำคุณงามความดีสิชักจูงกันไปทำคุณงามความดี ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือว่าจะไปช่วยเหลือผู้คนต่างๆก็จะทำให้หมู่คณะเราเนี่ยญาติพี่น้องเราเนี่ย มีความสง่าผ่าเผยงดงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อย่าไปจับผิดจับโทษกัน คนเราทุกๆคนมีข้อบกพร่องทั้งนั้นนะ ถ้าคนเราสมบูรณ์ดีพร้อมแล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นมาหรอกนะ ที่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่ายังมีข้อบกพร่องยังมีกิเลสอยู่ ถ้าคนเราชั่ว มากมหาศาล ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาหรอกก็ยังตกอยู่ในนรกอยู่ แต่ถ้าคนเราดี พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เกิดแล้วก็บรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว ที่เกิดมานี่ก็มีดีมีชั่วผสมกัน มีดีมีชั่วผสมกันดีมากบ้างดีน้อยบ้างชั่วมากบ้างชั่วน้อยชั่วน้อยบ้าง แล้วก็เมตตากัน ไม่ ไม่มีใครอยากจะเป็นคนชั่ว ไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดีไม่มีใครอยากจะเป็นคน ผิดพลาด เมื่อ เมื่อคน คนใดคนใดคนหนึ่งในหมู่คณะในครอบครัวเราเอ่อ ล้มลงไป เราในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนี้ หรือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วก็ฉุดเขา ขึ้นมา ถึงไม่ฉุดเขาขึ้นมา ช่วยไม่ได้ เดินผ่านไปก็ยังดี แต่อย่าไปเหยียบย่ำให้ต่ำต้อยลงไป ในฐานะของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราเมตตาต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยเราก็ยังเมตตาได้เราก็ต้องอย่าลืม เมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คนในโลกนี้เมตตากันยากเพราะว่าเราเอากิเลสของเราเป็นหลัก แต่ถ้าเราเอาธรรมะเป็นหลัก เราจะเมตตากันง่ายขึ้นเช่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราเป็นเป็นเขา อยู่ในเหตุปัจจัยเหมือนกันกับเขา เราก็ต้องทำแบบเขา แต่ว่าเราอยู่ในจุดของเราเหตุปัจจัยมันเป็นแบบเรา เราก็เลย ทำแบบเรา ถ้าเราเป็นเขาเราก็คงจะ ต้องทำแบบเขานั้นก็มองกัน ด้วยเมตตา โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้อาตมาดูข่าว ที่ประเทศอังกฤษนะควีนอลิซาเบธที่สองนะ นะสวรรคตนะแล้วเราก็เห็นคนเขาไปแสดงความเสียใจเยอะแยะมากมาย เรื่อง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 นี้แหละเราก็มอง เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง มองธรรมะอย่างหนึ่งก็คือว่าเบื้องปลายก็คือ การ การทำ สิ่งดีๆต่อกันเมื่อจากลา แต่ มองย้อนกลับในทางศาสนาพุทธเนี่ย เขาไม่ได้ ท่านไม่ได้สอนให้รอทำสิ่งที่ดีๆให้กันในวันจากลา ท่านสอนทำเหตุทำต้น ทำสิ่งดีๆให้กับกัน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ทำอะไรดีๆต่อกันได้คิดดีพูดดีทำดีต่อกันได้ ก็ทำนะ ทำในปัจจุบัน ไม่ต้องไปรอ ทำวันที่จากลา แต่ขึ้นชื่อว่าความดี อย่าว่าแต่ทำความดีที่เราทำร่วมกันในหมู่คณะ ในครอบครัวในเพื่อนฝูงในที่ทำงานเลยนะ ความดีที่ทำทำนะขึ้นชื่อว่าความดีทั้งหลายทั้งปวงนะ มันก็ต้องมี มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน ความดีบางความดีเนี่ยบางทีบางทีเนี่ย เราต้อง แลกอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดเป็นความดี เช่นทำบุญทำกุศลก็แลก ใช้วัตถุสิ่งของไปก็ ทำให้เกิดบุญกุศลมีความเสียสละ รักษาศีลก็ต้องแลก แลกคือไม่ตามใจกิเลสแล้วก็ได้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 ศีลขึ้นมา ทำสมาธิก็ต้องแลก แลกคือใช้เวลาใช้การเจริญสติ ก็ระงับความฟุ้งซ่านไป แต่ จะบอกกับพวกเราทุกๆคนนะเราก็เป็น พ่อค้าแม่ค้านะ การแลกเปลี่ยนนะ มันมี ได้อย่างเสียอย่าง นะ แล้วมันก็มี ได้อย่างเสียหลายอย่าง แล้วมันก็มีได้หลายอย่างเสียอย่าง แล้วมันก็มีได้หลายอย่างเสียหลายอย่าง อันนี้ต้องคิดดูนะ ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะในหนึ่งวันนะ เราคิดดูว่า สิ่งนี้ที่เราทำ เราได้อย่างแล้วเราเสียอะไรไปหนึ่งอย่าง หรือเราได้อย่างนี้แต่เราอาจจะเสียไปหลายอย่างอันนี้เรียกว่าไม่คุ้มขาดทุน แต่ถ้าเราได้อย่าง ได้ได้ได้หลายอย่างแต่เสียอย่างเดียว อันนี้คุ้ม ยกตัวอย่างเช่นการภาวนาเนี่ย เสียแค่ การละกิเลสออกไป แต่เราได้ความสบายใจได้ความสงบได้การรู้ได้การเข้าใจธรรมะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราเข้าใจตัวเราสักคนหนึ่งเราก็เข้าใจ ทั้งโลกนี้แล้วก็มีความสุข ทั้งโลกนี้แม้ว่าเออมันเคยน่าจะเกิดความทุกข์เช่นใด ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ของพุทธศาสนิกชนทุกๆคนทุกๆท่าน เป็นการต่อยอดความดีนะความเมตตา คือปัญญา แล้วก็การอยู่ร่วมกัน แล้วก็ ความ การ ทำความดีกันไม่ต้องรอ ในวันสุดท้ายแล้วก็มองกัน ในแง่ดีว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่มีใครอยากจะผิดพลาดก็อย่าไปเหยียบเหยียบย่ำซ้ำเติม กัน ก็ขอให้คุณงามความดีนั้นๆนะจงรักษา ญาติโยมทุกๆท่านไม่ใช่เฉพาะแต่ท่านเจ้าของวันเกิดแต่ให้รักษาหมู่คณะเรา แล้วก็ชวนกันทำความดีนะ ถ้าเราชวนกันทำความดีหมู่คณะเราก็จะดียิ่งขึ้น แต่ถ้าชวนกันทำความชั่วก็หมู่คณะเราก็ จะแย่ลงไปจะร่อยหรอลงไป ก็ขอให้ความดีนี้รักษาพวกเราทุกๆคนนะเจริญพรรับพรนะ